กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านคุ้มครับ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บั้งไฟก่อนเวลานะครับมีเทพพนมทหก สามร้อยสี่สิบ คะแนนผ่านครับ เทพเวลาทหกก่อนเวลานะครับ สามร้อยยี่สิบแปด คะแนนผ่านครับ แล้วก็ในรายการในเวลามีดังนี้ครับ รายการที่หนึ่งนะครับบั้งที่หนึ่งเพชรสุพรรณนะครับสองร้อยคะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่สองดงบักยุคใหม่ครับสามร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านครับ บั้งที่สามหวดทองคำนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับ บั้งที่สี่ฝูงบินโคราชสี่ร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับ บั้งที่ห้านครฟ้าหวนสามร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้าครับ บั้งที่หกโชคสมพรครับสามร้อยห้าสิบแปดคะแนนผ่านครับ บั้งที่เจ็ดสายพินนะครับสี่ร้อยสี่สิบคะแนนผ่านครับ บั้งที่แปดนะครับใช่การยางนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เก้ากะทิท่องค่ำครับสองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่สิบกองฟ้านะครับสองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดปอประกาศสิทธิ์สี่ร้อยพอดีผ่านครับยี่สิบบั้งที่สิบสองนะครับละอองดาวสี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านครับ บั้งที่สิบสามลิลลี่ลอยล้านนะครับสองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่สิบสี่อเฉลิมพลนะครับอเฉลิมพลเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบห้านะครับซุปเปอร์เฮงแปดแปดนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนจาวครับ บั้งที่สิบหกใช่เมค่าสี่ร้อยห้าคะแนนผ่านครับ บั้งที่สิบเจ็ดเท่าซ้ำน้อยครับสี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบแปดนะครับปิยาสุดขอบฟ้าสามร้อยสี่สิบห้าคะแนนจาวครับ บั้งที่สิบเก้านะครับเพชรพ่นขวาวครับสามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบท่องพักดีนะครับสองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ยี่สิบเอ็ดเพชรแสนแก้วครับสามร้อยห้าสิบคะแนนจาวครับบั้งที่ยี่สิบสองสอราชวงศ์สี่ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านครับ บั้งที่ยี่สิบสาม เทพสามฤดูนะครับเจ้านะครับผมบ่แน่ใจว่าเกิดยังขึ้นนะครับผม สู้ค่าฐาน ประมาณนั้นนะครับคิดว่านะบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับโกยค่ำสี่ไหครับสองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบห้านะครับกัปตันนะครับกัปตันแปดแปดนะครับสามร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบหกครับจอเจริญสุขสองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหนุ่มกทมสามร้อยหกสิบคะแนนสร้างบอตีนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดสจเขียวนะครับสามร้อยเก้าสิบคะแนนจาวครับบั้งที่ยี่สิบเก้านายกสิทธิ์นะครับสองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบจันดีเบิกฟ้านะครับสี่ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบเอ็ดลุงหลอดเบิงในไล่นะครับ เพิ่นกระบรายงานผลนะครับฮูตว่าที่ลี่เลยนะครับก็คำแล้วบ่ฮู้เป็นจังใดนะครับเพิ่นไปปิดการรายงานผลแล้วนะครับบ่ฮู้ว่ามีต่ออีกหรือไม่นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดี ครับ